สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เมย์มาแล้วค่ะ มาพร้อมกับความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ ความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ ยี่สิบ วันนี้ก็คือ Instagram เดือดพ่อหยิ่นมือลั่นอีกแล้วค่ะค่ะ และคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ หลังจากที่พี่วอนะคะ แล้วก็หยิ่นได้ไปออกรายการ T-Top Stage นั้นนะคะ ความหวานก็เพิ่มขึ้นค่ะ ความน่ารักก็ทวีคูณขึ้น ความชัดเจนก็มาเต็มร้อยค่ะ การไปออกรายการครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์พวกเราชาวหมูยอจริงๆค่ะ ความน่ารักของทั้งคู่นะคะ ชัดเจนขึ้นจริงๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เทปนี้มันเหมือนกับว่าทั้งคู่ได้ไปเปิดตัวกันจริงๆนะคะ ว่าเขาสองคนนะคะเป็นแฟนกันจริงๆ เพราะว่าสายตาของเขาทั้งคู่ที่มองกันนั้นมันไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนพี่น้องกันจริงๆนะคะ มันเหมือนแฟนกันชัดๆเลยค่ะ และแต่ละการกระทำของทั้งคู่ที่เขาแสดงออกให้กันนะคะ มันคือแฟนจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูยังไงก็แฟนชัวร์ๆค่ะ ถ้าจะไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่แล้วค่ะ จะปฏิเสธยังไงก็ไม่ได้แล้วค่ะ ตัวนี้ คนอะไร น่ารักได้ขนาดนี้ ดีใจเหลือเกินกับทั้งคู่นะคะ ถึงเขาจะยังไม่เปิดตัวกันว่าเป็นแฟนกันหรือคบกันจริงๆ แต่พวกเราชาวหมูยอก็ดีใจค่ะ ที่ทั้งคู่ค่ะ รักกันขนาดนี้ โอ้ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าแฟน ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้โอ้ยยิ่งดูก็อิจฉา ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก ขอให้เขาทั้งคู่นะคะ เปิดตัวคบกันจริงๆด้วยเถอะค่ะ พวกเราทุกคนจะดีใจมาก เห็นไหมคะ แต่ละการกระทำของพี่วอกับพี่หยิ่นที่แสดงให้กันนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่เขาทำกันขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่แฟนกันนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์พวกเราจริงๆค่ะ เห็นสายตาของเขาเป็นอะไรที่วิเศษมากค่ะ ทุกการกระทำของเขามันบ่งบอกและชัดเจนมากค่ะว่าทั้งคู่อะค่ะ คบกันแล้วจริงๆค่ะ แต่จะเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ออกรายการด้วยกันมาหลายครั้งแล้ว และเมย์ก็ได้สังเกตเห็นว่าแต่ละครั้งที่ออกรายการ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อคู่นะคะ ที่ทั้งคู่ใส่คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อคู่เราก็มาแล้วค่ะช่วงนี้ อ่า แล้วก็มีรองเท้านะคะ รองเท้าคู่นี้น่าต้องเป็นของพี่วอแน่นะคะ เป็นรองเท้าแตะที่พี่วอใส่ประจำนะคะ แต่หยิ่นของเราก็สามารถที่เอามาส่งพี่มาใส่ได้นะคะ ดูสิคะ พี่วอค่ะชอบใส่รองเท้าแตะมากค่ะ ตัวนี้ อุ๊ย อันนี้มีอีกหนึ่งอันค่ะ ที่เมเมที่เมจับผิดได้นะคะ ตรงนี้ทั้งคู่นะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อไปอัดรายการนะคะ ตรงนี้ แต่บังเอิญบังเอิญว่าเมเห็นรองเท้าค่ะ มันต่างกันค่ะ ค่ะ ก็คืออ่ารองเท้าข้างซ้ายของพี่วอนะคะ มันจะเป็นกีบสีแดงนะคะ และก็ข้างขวาของพี่วอค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ แต่ตอนแรกนะคะ พี่วอใส่สีดำนะคะ หยิ่นใส่สีแดง แต่ตอนนี้ค่ะ พี่วอใส่สลับข้างกันนะคะ ดูสิคะ เพื่อนๆเห็นไหม สังเกตไหมคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ หรือว่ามันเป็นเทรนด์คะ ที่เขาใส่สลับข้างกัน นั่นแหละค่ะ ฟิลแฟนมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็จะมีเสื้อคู่กางเกงคู่นะคะ ที่สลับกันใส่นะคะ ทุกเพื่อนเพื่อนสังเกตไหมคะ และก็นี่เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่พี่วอก็อาจจะโป๊ะ
เป็นคำถามโลกแตกของคู่คุณเลย
ใช่
แตกพูดไปยิ้มไปเขินไปเพื่อนๆลองไปฟังกันดูนะคะ
หยิ่นวอว่าตกลงใครชอบก่อน เอางี้ดีกว่า ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ผู้ชายคนนี้คุณหยิ่นเนี่ยก็ดูเป็นคนที่น่ารัก take care คุณดีเนี่ยคือตอนไหน
อืมตอนไหนเหรอผมว่า
ตั้งแต่ยี่สิบสี่เลยปะ
ปลายปลายยี่สิบห้า
ไปไปยี่สิบห้า
กายกำลังกำลังจะเข้า ยี่สิบห้าดีกว่า
อ่ะโอเค เพราะฉะนั้น อันนี้เดี๋ยวเราเรียงไทำลายนะครับ วอบอกออกจากปากตัวเองว่าไปปลายยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่เจอกันอ่า
นะ ไปไปก็เพิ่งชอบไม่นานเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ไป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 ปลายแบบยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้า
ยี่สิบสี่เขายี่สิบห้าอ่าโอเคโอเค ก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว ถูกไหมปีนิดๆ ปีหน่อยๆ
ครับอืม
ถึงถึงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวผมเจอหยิ่น เดี๋ยวผมจะถาม และจะได้บทสรุปสักทีว่าใครชอบใครก่อน
พี่วอพี่วอเป็นคนขี้เล่นแบบนี้ไง
เออ เป็น
หยิ่นของเราอ่ะ ถึงได้รักได้หลงขนาดนี้
ผมยังไม่กลัวเลย
โอ้โห เป็นไงล่ะคะ ทำเอาไอจีเดือดเลยค่ะ นี่ค่ะ ประเด็นเลยค่ะ คุณพี่คะ สุดยอดเลย ไอ จี เดือดไปหมดเลยค่ะ เมื่อวานนี้เองนะคะ อ่า ก็หยิ่นของเรานะคะ ลงภาพนี้ใน ไอ จี นะคะ แต่ภาพนี้อะค่ะ เป็นพี่วอที่ถ่ายให้นะคะ มันก็เลยมีความสำคัญมากกับพี่หยิ่นนะคะ ค่ะ และหยิ่นของเรานะคะ ก็ใส่ข้อความไปว่าที่นี่ที่ไหนใช่ที่ และแกก็จุดจุดจุดไว้นะคะ ความหมายก็คือน่าจะเป็นที่รักนะคะ ถ้าไม่ผิดนะคะ แต่ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ต่อค่ะ ค่ะ แล้วก็มีคนเมนเข้าไปหนึ่งข้อความนะคะ ว่าไม่ใช่ครับ หยิ่นของเรารีบมาตอบเลยค่ะ ต้องใช่ครับ นี่แหละค่ะ ทำให้เดือดกันเป็นแถวเลยค่ะ คนนี้เพื่อนๆลองไปดูกันนะคะ เมย์จับใจความให้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เพราะความน่ารักนี่ล่ะค่ะ จึงทำให้เป็นแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นมาไม่นานนะคะ หยิ่นของเราก็ลงสตอรี่ภาพนี้เลยค่ะ มาแล้วจ้า พ่อเราเดือดมือเลยลั่นค่ะ ซ้อมยิงปืนอีกแล้วค่ะ และก็แม่นจริงๆนะคะ แต่ละลูกนะคะ เข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ถ้าจะโมโหหนักนะคะ เล่นรัวไปหมดแม็กเลยค่ะ เข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เพราะความน่ารักของพี่วอนี่ละค่ะ ที่เป็นเหตุนะคะ พี่วอคะ ช่วยลดความน่ารัก ความทะเลน ความขี้เล่นของพี่วอลงนิดนึงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ พี่วอนะคะ ที่จะเป็นคนเหนื่อย ง้อหยิ่นนะคะ เพราะว่าหยิ่นของเราโกรธแล้วหายยากซะด้วยสิคะ พี่วอรู้ดีใช่ไหมล่ะ พี่วอก็อย่าทำตัวน่ารักเกินไปนะคะ ห้ามยุ่งกับคนอื่นนะ อยู่กับพี่หยิ่นคนเดียวเท่านั้นพอแล้วนะ พี่วอนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ เมย์จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ